ซ้อมซ้อม ไป เลี้ยวขวา เลี้ยวมาโอเคขึ้นมานี่ขึ้นมา มาเลย มาเลยไปเร็ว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 อุ๊บ ใช้พลังหน่อยออกพลังหน่อย อุ๊บ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย มา โอ้ไม่ต้องยกล้อ โอ้ย ไป ไป ไปเร็วเร็วเร็ว เร็ว เร็วโอเค สิบรอบ เดี๋ยวมา เดี๋ยวเดี๋ยวมาครับ เร็ว ไป ไปอีกปั๊มเร็วเร็วปั๊มเร็วเร็ว มองข้างหน้า ดีมากดีมาก เลี้ยวขวา เลี้ยวมาขึ้นเนิน ไป มองข้างหน้ามองข้างหน้าครับมองข้างหน้ามองมาข้างหน้า มองมาข้างหน้า เยี่ยม ไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุด ไปอีก ไปอีกเลี้ยวมา เลี้ยวมาเลี้ยวมานี่เลี้ยวมาเลี้ยวมานี่ เลี้ยวมานี่ เอาวิ่งใส่พลังหน่อย เร็ว เร็วลาวาสู้ๆเร็ว อึ๊บ เพิ่มพลังหน่อยไม่ต้องยกขาไม่ต้องยกปั่นเลย เออไป ไปอีกสิบรอบ มา ทางนี้ อึ๊บ ไม่ใช่ครับทางนี้ โนกลับมาทางนี้ เชื่อฟังโค้ชเชื่อฟังโค้ช ไป ไป ไปไปอีก ไป ไป มองข้างหน้าครับมองข้างหน้าสนใจสนใจหน่อย ไม่เลยไม่เลย ไม่สนใจกลับบ้านนะครับ มาทางนี้ครับ